ใส่แบบเหมือนใส่ตัวหามขึ้นนะครับผมใส่คัดไว้แต่ผมจะต้องมาผูกลวดตรงนี้ก่อน กันมันหลุด
Okay.
และอันตรายครับผม ห้ามหลุดเด็ดขาดครับรูขันน็อตนะครับผม เดี๋ยวช่วงประมาณสักบ่าย 3 โมงเดี๋ยวผมจะมาแกะแบบให้ดูนะครับผมว่า มันจะเป็นลักษณะแบบไหนดูขารูคานจะหายไหมครับตัวที่เราใส่ขาไว้ รูน็อตพวกนี้ สำคัญครับ ห้ามหายเด็ดขาด ก็สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผมมาพบกันอีกครับบรรยากาศเช้าๆครับกับช่างแบงค์ BNT นะครับผม ตอนนี้ครับทุกท่านเห็นข้างหน้านี่คือ โครงเหล็กครับผมโครงเหล็กที่ให้เซเนมัดวันนั้นนะครับผมแต่มัดไม่กี่ต้นหรอกครับผม ก็ให้ เจ๊เขามัดให้นะครับผม
Okay.
ตอนนี้9ต้นครบครับเหลือแค่2เมตรครับผม2เมตรอีก6ต้นยังไม่ได้ตัดเลยเนี่ยเหล็กยังกองอยู่ที่เดิม ตัวนั้นก็เป็น เสาหน้า5ครับผมความยาว4เมตรใช้เหล็กข้ออ้อยนะครับนี่เหล็กข้ออ้อยก็ยังนัดมัดไม่หมดครับลูกค้าสั่ง20ต้นครับผม เอาขึ้นไปแล้ว4อยู่ในพิมพ์อีก2แต่เทวันนี้ก็น่าจะเป็น8นะครับวันนี้ก็น่าจะได้8ต้นละ ส่วนตัวนี้ครับจะเริ่มทำนะครับผม เดี๋ยวจะให้ทุกท่านนะครับมารับชมวิธีการเข้าแบบเสาหน้า8นะครับผมเสาบากไม้นะครับ บากตัวนี้จะ น่าจะทำเป็นบากคอคู่นะ ใช่บากคอคู่10เซนนะครับผม แต่ว่าเหล็กดัดยากยากครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการดัดเหล็กแล้วก็เข้าแบบให้ดูนะครับผม จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยนะครับ การที่เราจะดัดนะครับ เราต้องมี อุปกรณ์พิเศษนะครับผมช่วยในการค้ำไม่ให้บามัน เหล็กมันหลุดจากปอกนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับผมอุปกรณ์พิเศษของผมเป็นยังไง นะครับเพราะว่าเหล็กมันแข็งครับตอนนี้ จะดัดแบบธรรมดามันไม่ได้นะครับผมต้องดัดโดยใช้อุปกรณ์พิเศษนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคครับก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ครับผมเพราะว่าเราจะทำการ ดัดให้ ปลายมันเข้าหากันนะครับผมเพราะว่าเราจะใส่บากข้างๆนะครับ
Okay.
ก็เดี๋ยวเราจะไปดัดตีนอีกครับอยู่ในพิมพ์ครับผมแต่ตอนนี้เราดัดตัวนี้ ใช้ทุกส่วนของร่างกายครับผม ในการดัด ไม่งั้นมันดัดไม่ได้ครับผมมันแข็งมากครับผมเหล็กรุ่นนี้ ยังมีอีกเหล็กอีกชนิดหนึ่งครับเหล็ก SD ไม่ใช่สิเหล็ก16มิลครับผมเหล็ก16มิล ใหญ่กว่านี้อีกนะครับ ดัดยากยากยากมากๆเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมดัดตัวนู้นต่อนะครับผมแล้วเราจะไปดูกันที่แบบของเรานะครับแบบหน้า8ของเราเลยนะครับผม โอเคครับผมก็เอามาใส่แบบแล้วครับดัดตีนไว้แล้วครับ ดัดยากมาก บ่าที่เราจะใส่นะครับเป็นบ่าคอคู่ครับผม
Okay.
เนี่ยคอคู่นะครับผมเป็นบ่าคอคู่ หัวเสานะครับอยู่ที่12เซนนะครับผม แต่ลูกค้าสั่งแค่10เซนนะครับผมแต่นี่มันเท่าไหร่20ลูกค้าสั่งแค่10เซนนะครับประมาณนี้ครับผม
Okay.
บ่าหัวเสาจะสุดแค่นี้ เดี๋ยวเราจะทำยังไงดีครับผมถ้ามันไม่มีเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าผมจะทำยังไงนะครับ โอเคครับก็ได้ ข้อสรุปทำอย่างนี้ครับผม รองโฟมครับ2แผ่นแล้วก็มีแผ่นเล็กนะครับแผ่นประมาณ ครึ่งนิ้วนะ <coughs> อันนี้นิ้วครึ่งกับนิ้วหนึ่งนะโอเค ลอง2แผ่นมันก็จะได้ประมาณสัก10เซนนะครับผม โอเคครับก็ ผ่านครับผม เดี๋ยวทำการประกอบเข้าแบบกันเลยนะครับผม ครับผมหลังจากที่ ใส่ขาครับลูกค้าสั่ง2ครับผมลูกค้าน็อตสั่ง2แต่ว่าเรามีรูเดียวนะครับผมตรงนี้ก็ต้องได้ ใส่แบบเหมือนใส่ตัวหามขึ้นนะครับผมใส่คัดไว้แต่ผมจะต้องมาผูกลวดตรงนี้ก่อน
Okay.
กันมันหลุด และอันตรายครับผม ห้ามหลุดเด็ดขาดครับรูขันน็อตนะครับผม แล้วก็มีรูคานครับผม รูคาน60 เซนครับจากวัดจากตีนเสาขึ้นมานะครับผมลูกค้าสั่ง นะครับโอเคเดี๋ยวผมเอาเหล็กไม่ใช่สิเอาลวดมาผูกก่อนนะครับผมตัวนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผูกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทำการเทนะครับผมเทปูนลงนะครับ โอเคครับ โอเคครับก็ผูกลักษณะนี้ครับผมผูกลวดผูกกับขาไว้ไม่ให้ขามันหลุด นะครับผมถ้าเราเทปูนลงไปกลัวว่าขามันจะหลุดลงไปนะครับผมต้องผูกไว้กับเหล็กนะครับผม ดังนั้นขาจึงจะไม่หลุดนะครับรูน็อตครับผมรูน็อตห้ามหลุดครับ
Okay.
แล้วก็รูคานด้วยครับผมรูคานก็ผูกไว้ครับผูกลักษณะนี้ นะครับ โอเคมาเทกันเลยครับผม ครับโอเคครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการหล่อเสาหน้า8นะครับผม หน้า8หรือหน้า20คูณ20เซนนะครับ
Wow.
เดี๋ยวช่วงประมาณสักบ่าย 3 โมงเดี๋ยวผมจะมาแกะแบบให้ดูนะครับผมว่า มันจะเป็นลักษณะแบบไหนรูขารูคานจะหายไหมครับตัวที่เราใส่ขาไว้ รูน็อตพวกนี้ สำคัญครับ ห้ามหายเด็ดขาด
Okay.
ถ้าหายแล้วมันต้องได้เจาะใหม่ครับผมต้องเอาสว่านเจาะไม่งั้นก็ต้องได้ ทำใหม่เลยนะครับผม ดังนั้น ต้องมาแกะแบบดูนะครับผมว่าจะผ่านไหม เดี๋ยวตอนสัก3 โมงครับเจอกันครับ โอเคครับตอนนี้ก็เวลา3 โมงแล้วผมได้เวลาแกะแบบแล้วครับผม เดี๋ยวไปดูก่อน โอเคครับก็แกะบ่าแกะแบบออกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปก็จะไปสำรวจดูนะครับผมว่า รูขานะครับมันหายไหมครับ รูคานอยู่ดีหรือเปล่า อยู่ดีครับไม่หาย รูน็อตล่ะ รูน็อตก็ยังไม่หายครับผมยังมีขาอยู่ นะครับยังเห็นขาอยู่ฝั่งนี้ล่ะ โอเคยังเห็นขาอยู่ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็ ไม่หายครับเพราะว่าเรามัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมมัดขาไว้แล้ว
Okay.
ไม่หาย ดูสิมีอะไรหายบ้าง ตัวนี้เห็นไหม ก็ไม่หายครับผม โอเคผ่านครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการหล่อ ปฐมฤกษ์ครับผมเสาหน้า8เจ้าแรกนะครับเจ้าแรกของปีนี้นะครับผม ก็มาประเดิมด้วย เสาความยาว2.50 เมตรกับ2 เมตรถ้วนนะครับผม
Okay.
เป็นบ้านต่อไม้นะครับผม ใช้บากต่อไม้นะครับนี่ครับ ลูกค้าสั่ง10 เซนครับผมบากหัว นะครับ แล้วก็มีบากผ่าครึ่งครับผมผ่าครึ่งคือครึ่งเขาครึ่งเสาครับผ่าลงมาอีก50 เซน เดี๋ยวน่าจะเป็นคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผม คลิปหน้าน่าจะเป็นหน้าหน้าหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวอดใจรอนะครับผม เสา2 เมตรนะครับ บาก50 เซนนะครับผม
Okay.
สำหรับวันนี้ครับผมก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ